สวัสดีค่ะ ล่าสุด ‘แก้ว อภิรดี อวดความหวาน ‘เสธ ต๊อด หลังไร้รูปคู่มานานหลายเดือน เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลายาวนานสำหรับ ‘แก้ว อภิรดี ภวภูตานนท์ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือการไว้ผมหน้าม้านั่นเอง โดยปัจจุบัน ‘แก้ว อภิรดี อายุ ห้าสิบแปด ปี แต่ต้องบอกเลยว่าความสวยของแก้วนั้นเหมือนกับโดนสตาร์ฟเอาไว้เลย ปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้าน ‘แก้ว อภิรดี แต่งงานกับพลตรี วินไทย สุวารี หรือที่หลายคนรู้จักกันในนามชื่อของ ‘เสธ ต๊อด โดยทางด้าน ‘แก้ว อภิรดี ได้แต่งงานกับ ‘เสธ ต๊อด เมื่อปี พ.ศ. สองห้าห้าหก และหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรม ‘แก้ว อภิรดี จะเห็นได้ว่า ‘แก้ว อภิรดี ก็จะมีทางด้านสามี ‘เสธ ต๊อด ขยันเติมความหวานให้กันอยู่ตลอดเวลา แต่ระยะหลังมานี่ก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นรูปคู่ของทั้งคู่ ‘แก้ว อภิรดี และ ‘เสธ ต๊อด กันสักเท่าไหร่ ซึ่งก็ทางด้านแฟนๆก็ถามไถ่ขอดูรูปคู่กันอยู่บ่อยๆ และล่าสุด ‘แก้ว อภิรดี ก็ได้โพสต์รูปภาพของ ‘เสธ ต๊อด ในรอบหลายเดือน โดยเป็นทริปที่ทั้งคู่ไปเที่ยวกันที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมค่ะ โดยหลังจากที่ทางด้าน ‘แก้ว อภิรดี ได้ออกโพสต์รูปคู่กับ ‘เสธ ต๊อด ไปก็มีทางด้านแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์เพียบเลย